สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาดูกล่อง ECU NEWHOLLAND 7840 เกียร์ 24x24 นะครับ กล่องใบนี้เป็นกล่องที่ส่งมาจากจังหวัด สระแก้วนะครับ มาในอาการ กล่องเสียช็อต รถไม่วิ่งนะครับ ตอนนี้เราทำการซ่อมบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังทำการทดสอบนะครับ นี่เราขับเกียร์กระต่ายอยู่นะครับ พอเราขับเกียร์เต่า กดปุ่มเต่า กดปุ่มกระต่าย ดูที่ หน้าจอ oscilloscope นะครับ ดูที่สัญญาณ Pulse Width Modulation ตอนนี้ สัญญาณ Pulse Width Modulation เส้นสีเหลืองนี้ก็คือสัญญาณไปขับ solenoid เต่านะครับ พอเรากดปุ่มกระต่าย ก็จะเปลี่ยนเป็นสัญญาณเส้นสีฟ้า คือสัญญาณ Pulse Width Modulation ไปขับ solenoid กระต่ายนะครับ ช่วงเรากดเปลี่ยน จากกระต่ายมาเป็นเต่า จากเต่ามาเป็นกระต่ายเนี่ย สัญญาณก็จะ overlap กันอยู่นะครับ ลองดูนะครับ ก็กล่องใบนี้ก็ทำการซ่อมบำรุงเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ